Everybody มาร่าเริงเบิกบานกันก่อนนะจ๊ะ มาเจอกันกับครูพอลลี่ค่ะไม่ได้เจอกันหลายวันมีใครคิดถึงกันบ้างคิดถึงก็เข้ามาเลย
บ้าแล้วรวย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 
ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้า
แต่เชื่อไหมคะ
ฉันบ้าแล้วรวย บ้ากับอัจฉริยะ
อยู่ใกล้
กันนะแค่เส้นบางบาง สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านจ้ามาเด้อมาเด้อ
แชทกี่รุงตุงนัง พอบ้าแล้วทำสำเร็จก็ดีไปเม็ด
เห็นชมกันจัง
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้า
แต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
ออกมาเต้นแรงเต้นกลาง
รู้ไหมแล้วจ้าฉันทำมาหาตังค์
มีเงินวิ่งเข้ากระเป๋า
ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยมีใครคิดถึงกันบ้างมาเด้อ
บ้าอย่างฉันนั้นรวยทุกคนเงินทองมากล้น
จนเต็มกองคลัง
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้า
แต่เชื่อไหมคะฉันบ้าแล้วรวย
อยากรู้ไหมเจ้าว่าเงินมาจากไหน
มันจึงได้ไหลมาเทมา
อยากมีโมเมนต์แบบฉันไหมล่ะ
อย่ารอช้าเร็วเร็วจ้ะ
ฉันจะพาคุณไปบ้ากับฉัน
ร่าเริงเบิกบานเข้าไว้จ้า
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อ
ไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย อัจฉริยะอยู่ใกล้กันนะแค่เส้นบางบาง
ถ้าบ้าแล้วไม่สำเร็จก็ด่ากันแชทที่รุงตุงนัง
พอบ้าแล้วทำสำเร็จ
ก็ดีไปเม็ด
เห็นชมกันจัง
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
ถึงใครจะมองว่า
ภาพชัดเสียงชัดไหมจ๊ะ
ฉันบ้าแล้วรวย ออกมา
เป็นแรงเป็นกา
รู้ไหมล่ะจ้าฉันทำมาหาตังค์
มีเงินวิ่งเข้ากระเป๋า
วัน เงินเข้าและเต็มถุงเต็มถัง บ้าอย่างฉันนั้นรวยทุกคนเงินทองมากล้น
และฉันเป็นกองคลัง
บ้าแล้วรวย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 ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้า
แต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
บ้าแล้วรวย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 บ้าแล้ว
สวัสดีมหาเศรษฐีทั้ง500 ล้านท่านนะคะ
ว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมครับว่าฉันบ้าแล้วรวยอยากรวยแบบฉันไหมล่ะ ฉันจะพา
คุณเป็นบ้ากับฉัน เสี่ยงไม่ได้แต่ใจรัก แล้วไง <laughs> มีคนทักมา
บ้า
<laughs> โอเคจบแล้วนะคะทุกคนจ๋าสวัสดีมหาเศรษฐีทั้ง200 300 ล้านท่านนะจ๊ะ
ให้ผิวดูออร่า happy พร้อม
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยนะ
ปกป้องผิว
ไม่ได้เจอกันหลายวันนะคะครูพอลี่คือธุระเยอะมากนะคะ ไปช่วยงานผู้คนมาเยอะแยะมากมาย บอกได้เลยอยู่ TSW โคตรโคตรของโคตรสุดยอดแล้วค่ะทุกคน นะคะชีวิต <laughs> ครูพอลี่เป็นคนตลก ใจเย็นๆนะจ๊ะ Messenger อย่าเพิ่งมาตอนนี้นะคะครูพอลี่ ไลฟ์สดอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวไปตอบนะคะ โอ้โหเยอะแยะมากมายถล่มทลายมากๆโอเค ภาพชัดเสียงชัดอยู่ใช่ไหมคะทุกคนจ๋าวันนี้ตั้งกล้องแบบว่าเห็นรูปร่างเลยนะจ๊ะ <laughs> โอเคนะคะปกติครูพอลี่จะชอบตั้งกล้องใกล้ๆเนาะเพราะรู้สึกว่ามันจะสัมผัสใกล้ชิดกันนะคะได้ยินไหมคะทุกคนคะ ได้ยินกันอยู่ใช่ไหมคะ โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นนะ วันนี้ครูพอลี่ยังไม่ได้ ดูแลตัวเองเลยยังไม่ได้บำรุงสายตาอันสวยงามของครูเลย เดี๋ยวบำรุงสายตาแป๊บนึงก่อนนะคะ บำรุงสายตาแป๊บนึงแล้วมาเอาข้อมูลดีๆนะจ๊ะใครที่แบบว่าคิดว่าตัวเองแบบเหมือนติดอะไรอยู่หรือเปล่าว่าเอ๊ะเหมือนติดอะไรอยู่หรือเปล่านะจ๊ะ
ขอให้รวยปังปัง ขอให้ดัง เปรียง
โอเคมาเริ่มกันเลยนะคะบอกได้เลยว่าคลิปนี้เด็ดมากๆนะคะสำหรับใครคนไหนที่คุณคิดว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มีต่อมเอ๊ะอะอยู่ในตัวเองนะคะภาพชัดเสียงชัดอยู่ใช่ไหมคะทุกคนจ๋า
บุญหนุนช่วย
นะคะครูพอลลี่จะเริ่มเลยนะคะ
จงอย่าเจ็บอย่าป่วยถึงไรโรคาชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป ใครทำการ
โอเคเริ่มเลยนะจ๊ะ ครูพอลลี่ลีลาเยอะนะ เป็นคนที่ลีลาเยอะแยะมากมายเลยโอเคนะจ๊ะเริ่มเลยนะคะทุกคนค่ะเนาะสำหรับวันนี้ใครคนไหนที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบว่า
หากว่าใครคิดเงิน
เอ๊ะ
ขอให้
เบาเพลงแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวจะไม่เป็นอันสอนเดี๋ยวจะเป็นอันแดนอยู่ตลอดเวลา
ขอให้ทองเต็มไหหากว่าท่าน
สำหรับใครคนไหนที่คิดว่าตัวเองแรกๆตัวเองรู้สึกว่าตัวเองขายดีขายดีมากๆเลยหรือขายดีมากๆเลย ขายดีมากๆเลยเสกดีเสกเก่งมากๆเลย
พรให้ทุกคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใด
ขายดีมากๆเลยเสกเก่งมากๆเลยแต่มาวันนึงรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมฉันถึงรู้สึกเงียบไปทำไมฉันถึงรู้สึก เงียบไปทำไมฉันรู้สึกเหมือนดึงดูดอะไรไม่ค่อยจะได้นะคะ สิ่งที่คุณจะสังเกตนะคะทุกคนจ๋า วันนี้นะคะ คุณมีต่อม แห่งความสงสัยหรือเปล่าคุณมีความลังเลสงสัยหรือเปล่า ครูพอลลี่เองนะคะมันเกิดขึ้นกับครูเองนะครูจะอธิบายสั้นๆนะคะแน่นอนที่สุดว่าใครที่ได้เรียนรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลคุณจะรู้อยู่แล้วแหละถูกต้องไหมที่แม่ครูสิตาที่เราเรียนรู้กันมาว่ามันอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะบางที บางคนไม่เข้าใจหรอกใช่ไหมบางคนไม่เข้าใจหรอกว่ามันเป็นยังไงวะบางทีอาจจะคิดว่าไม่ต้องลังเลสงสัยท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองโอ้โหเยอะแยะหลายสิ่งมากมายท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยแต่บางทีนะคะ คุณรู้ไหมว่าคุณเข้าใจกับคำนั้นหรือเปล่านะจ๊ะถ้าคุณไม่ได้เข้าใจนะคะ บางทีนะคุณไม่ได้เข้าใจมันหรอกคุณแค่ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองถูกต้องไหม แต่สิ่งที่มันจะทำให้คุณเข้าใจมากขึ้นเมื่อมันประสบกับตัวคุณเองนะคะมันประสบกับตัวคุณเองครูพอลลี่เองประสบกับตัวครูเองค่ะทุกคนจ๋าประสบกับตัวครูเองเนาะเพราะครูเป็นคนนะครูจะเป็นคนที่แบบว่านะ จริงจังในอดีตเราจะโคตรจริงจังมากๆก่อนที่เราจะได้มาเจอแม่ครูสิตาในมหากาพย์21 วันนะคะ คือเราเป็นคนจริงจังแล้วเราไม่เคยปล่อยให้เราไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองนั้นมีความสุขเราไม่เคยแม้แต่จะประมาณว่า เอ้ยยิ้มสักหน่อยเป็นไง จริงจังมากๆตลอดเวลาจริงจังและจริงจังจริงจังจริงจังใช่ไหมจริงจังจนแบบว่าเกรงจนเกินไปอ่ะมันตึงจนเกินไป มันตึงจนเกินไปเลยทำให้เรานั้นแบบไม่ได้สมดุลในชีวิตทั้ง6ด้านถูกต้องไหมคะทุกคนครูพอลลี่เองเมื่อก่อนเป็นคนแบบนั้นค่ะโคตรตึงมากๆเพราะอะไรเพราะบอกกับตัวเองว่าเฮ้ย มันรู้สึกว่าเหมือนถ้าเราจะมาหัวเราะเราจะมาเล่นตลกโปกฮาอยู่ มันเหมือนว่าเราเป็นคนที่ไม่จริงจังกับชีวิตมันเหมือนว่าเราเป็นคนที่ไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆเราก็เลยโคตรจริงจังและตึงเป๊ะกับทุกเรื่อง เลยนะคะแต่พอได้มาเรียนรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลมหากาพย์21วันของแม่ครูสิตาเอ้ยเราเริ่มรู้แล้วเราเริ่มรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร แท้ที่จริงแล้วเราไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขนั่นเองนะคะ ดังนั้นคือวันนี้เนาะถ้าคุณนั้นเป็นคนหนึ่งที่จะใครที่เป็นเหมือนครูเพอรี่นะคะใครที่เป็นเหมือนครูว่าประมาณเป็นคนที่โคตรจริงจังกับชีวิตมากๆและจริงจังโคตรจริงจังและจริงใจมากๆใครที่ได้เป็นเพื่อนเรามึงโคตรโชคดีบอกกับตัวเองแบบนี้เลยคือจริงนะคะใครที่ได้มาเป็นเพื่อนเราเราโคตรให้ใจเราโคตรจริงจังกับเขามากๆเราโคตรแบบว่าเอ้ยมึงก็คือเพื่อนนะคือเพื่อนเราก็คือให้หมดใจให้หมดหัวใจและจริงจังกับทุกสรรพสิ่งเนาะจริงจังและจริงใจและซื่อสัตย์และทุกสิ่งทุกอย่างเลยบางครั้ง การที่เราจริงจังมากเกินไปมันทำให้เรารู้สึกว่า มันทำให้เรานั้นมาคาดหวังถูกต้องไหมคะการที่เราจริงจังมากเกินไปบางทีมันทำให้เรามาคาดหวังว่าเอ้ยเราดีกับเขานะเขาน่าจะดีกับเรานะโน่นนั่นนี่ก็คิดไปใช่ไหมคะแต่เหตุการณ์ที่มันประสบกับครูเพอรี่เองเนาะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องนะคะครูเพอรี่ไล่ไปเยอะแยะมากมายไล่ไปยาวเลยเนาะ เหตุการณ์ที่ว่าอะไรที่มันจะทำให้คุณนั้นตกหลุมพรางเนาะนั่นมันก็คือนะคะทุกคนค่ะถ้าคุณคาดหวังเกินไปถ้าคุณจริงจังเกินไปสวัสดีพี่ครูน้ำทิพย์ค่ะ คิดถึงคิดถึงพี่ครูน้ำทิพย์คนสวยนะจ๊ะ สิ่งที่มันทำให้คุณนั้นคุณสังเกตตัวคุณเองว่าถ้าคุณจริงจังมากเกินไปแล้วคุณเผลอไปคาดหวังคุณเผลอไปคาดหวังว่าเอ๊ะ มันต้องได้ตามเป้าของฉันสินะคะหรือว่านะเหตุการณ์ง่ายๆที่ครูบริจะยกตัวอย่างให้ดูนะจ๊ะยกตัวอย่างให้ฟังนั่นก็คือนะคะทุกคนคะ สิ่งที่ครูบริไล่มาเยอะแยะมากมายไล่มายาวเลยวันนี้ก็คือสิ่งที่ครูจะบอกนะคะคือครูนะคะวันนี้คุณสังเกตตัวเองหรือเปล่าว่าถ้าสมมุติว่าคุณยังไม่มีผลลัพธ์เกิดขึ้นแล้วคุณไปตกหลุมอะไรอยู่หรือเปล่าคุณไปตกหลุมของความคาดหวังลังเลสงสัยอยู่หรือเปล่าประมาณว่ามีคนทักคุณมาโอเคนะเขาสั่งสินค้ากับคุณเสร็จแล้วคุณไปคาดหวังหรือว่ามีคนทักคุณมาว่าเขาจะเปิดบิลกับคุณนะ super VIP หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเสร็จแล้วคุณมัวไปคาดหวังวันนี้จับตัวเองให้ได้ เย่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 สวัสดีพี่ครูมุจรินพี่โอ้โหมีแต่คนสวยๆมีแต่คนเหนือมนุษย์ทั้งนั้นเลยนะเข้ามาหาครูเพอรี่วันนี้บอกได้เลยสุดยอดนะคะสุดยอดคุณคือผู้โชคดีคุณคือคนที่โคตรโชคดีในชีวิตเลย คิดถึงเช่นกัน <laughs> เย่ๆนะคะวันนี้คุณจับตัวเองให้ได้ว่าทำไมเอ๊ะทำไมมันไม่มีผลลัพธ์วันนี้คุณกำลังอยู่ในอารมณ์โหมดไหนโหมดไหนคุณอยู่ในอารมณ์โหมดรอคอยคาดหวังเอ๊ะเขาบอกว่าเขาจะสั่งสินค้าเอ๊ะเขาบอกว่าเขาจะมาเปิดบิลกับฉันเอ๊ะโนนเอ๊ะนั่นเอ๊ะนี่นั่นแน่ๆนะคะทุกคนจ๋าจับตัวเองได้แล้วใช่ไหมถูกต้องแล้วใช่ไหมคะนั่นแหละคุณกำลังตกหลุมจ้ะ คุณกำลังตกหลุมคุณกำลังอยู่ในหลุมพรางของจักรวาล ขอบคุณมากจ้าคุณกำลังหลงกลลวงแล้วค่ะตกหลุมกลลวงของจักรวาลแล้วจ้ะทุกคนจ๋านะคะวันนี้นะ ครูพอลี่แน่ใจที่สุดเลยว่าหลายๆคนจะตื่นรู้มากๆเลยหลายๆคนอาจจะกำลังรอคำนี้อยู่ถูกต้องไหมคะ เสียงชัดอยู่ใช่ไหมคะพี่ครูน้ำทิพย์คนสวยเสียงชัดเจนอยู่ใช่ไหมคะโอเคนะคะ วันนี้จับตัวเองให้ได้ว่าคุณกำลังตกอยู่ในโหมดนั้นหรือเปล่าคาดหวังและรอคอยลังเลสงสัยหรือเปล่าครูพอลี่เองเป็น <laughs> เลยได้เอามาแบ่งปันทุกคนนะคะครูเป็นนะคะครูเป็นที่ผ่านมาเนาะคือแบบมีคนทักมาจะซื้อสินค้า เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะโอนมานะเดี๋ยวจะโน่นนั่นนี่นะคือเขาอยู่เมืองนอกนะเขายังโอนเงินไม่ได้โน่นนั่นนี่เสร็จแล้วเรามาอยู่ในโหมดรอคอยเรามาอยู่ในโหมดคาดหวังเรามาอยู่ในโหมดลังเลสงสัยนั่นยิ่งทำให้คุณนั้นล่าช้าทำให้คุณนั้นไม่ได้มีผลลัพธ์ทำให้คุณนั้นไม่ได้ยอดขายนั้นๆตามมาในเป้าหมายที่คุณไปจริงจังกับมันมากเกินไปวันนี้สิ่งที่เราจะมาแก้นะคะทุกคนจ๋า สิ่งที่คุณจะมาแก้คือนะคะไม่คาดหวังไม่รอคอยใดๆทั้งสิ้นค่ะไม่คาดหวังและรอคอยสวัสดีครูไมมิ้นคนสวยแต่โอ้โหวันนี้มีแต่คนสวยๆเข้ามาเป็นกำลังใจเข้ามานะคะคุณคือคนโชคดีหนักมากนะจ๊ะทุกคนค่ะ นะคะวันนี้จับตัวเองให้ได้ว่าคุณอยู่ในโหมดรอคอยและคาดหวังหรือเปล่าว่าเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะมาวะเอ๊ะ ไหนเขาบอกว่าเขาจะเอากับฉันไหนเขาบอกว่าเขาจะมาเปิดบิลกับฉันไหนเขาบอกว่าเขาจะมาซื้อสินค้ากับฉันวันนี้เราอย่าหลงกลจักรวาลเด็ดขาดเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเหตุการณ์แบบนี้เข้ามานะคะสิ่งที่เราจะแก้ได้ ชัดแจ๋วค่ะ <laughs> โอเค สิ่งที่เราจะแก้นะคะทุกคนค่ะสิ่งที่เราจะมาแก้กลลวงของจักรวาลนะ รู้สึกให้ได้ทันทีว่าเอ้ย ฉันกำลังอยู่ในโหมดไหนอยู่ คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้กระตือรือร้นไม่ได้ตื่นเต้นแล้วอ่ะเราจะต้องจับตัวเองให้ได้ว่าเราไม่ได้ตื่นเต้นแล้วนั่นแหละเราจะดึงดูดไม่ได้แล้ว สิ่งที่คุณจะกลับมาได้สิ่งที่คุณจะพลิกสถานการณ์ได้จับสติของตัวเองให้ได้นะคะแล้วไปนั่งสมาธิหรือไม่ก็คือกระโดดโลดเต้นไปเลยให้มันสลัดพลังงานที่เรารอคอยคาดหวังออกไปให้หมดนะคะครูเบอรี่เองเป็นนะนั่นแหละมันประสบพบเจอครูเองเลยเอามาแบ่งปันทุกคนนะจ๊ะเพราะเราเอง คือเราเองเป็นคนที่เชื่อยากนะเมื่อก่อนคือเราเองเป็นคนที่เชื่อยากมาก่อนถูกต้องไหมครูเป็นคนที่เชื่อยากค่ะ เชื่อยากแล้วก็จริงจังโคตรๆจริงจังโอ้โหกูจริงจังโคตรๆเลยดังนั้นคือทำให้เรานั้นรู้สึกว่าเราไม่ได้ปล่อยวางเราไม่ได้วางใจและเราไม่ได้เชื่อใจในจักรวาลว่าเอ้ยเขาส่งมาแน่นอนวันนี้ถ้าเรามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเหมือนครูเพอรี่นะคะ ให้ทุกคนนะไม่ต้องไปจริงจังกับคำที่เขาทักมานะคะว่าเอ้ยเขาจะเปิดบิลกับเรานะหรือเขาจะสั่งสินค้ากับเรานะคุณปล่อยวางไปเลยค่ะแล้วมั่นใจและจริงจังไปเลยว่าเอ้ยเขาโอนมาแล้วเรียบร้อยอย่าไปลังเลอย่าไปนั่งดูอย่าไปนั่งรอว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะมาวะเมื่อไหร่จะมาวะอันนั้นคุณจะตกหลุมพรางและคุณจะตกกลลวงของจักรวาลนะคะ ครูเพอรี่เองสิ่งที่แก้นะคะครูคือสิ่งที่แก้คือครูนะ พอเรามาจับตัวเองได้ว่าเอ้ยทำไมเราไม่มียอดขายเข้ามาเรามาจับตัวเองได้ว่าอ๋อที่แท้คือฉัน ไปคาดหวังและรอคอยและอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนคะตอนนี้ TSW ของเราเนาะคือโคตรดังมากๆเนาะและก็จะเป็นกระแสมากๆเลยนะคะและจะเป็นกระแสมากๆเลยเนาะ นี่คือหนึ่งอย่างที่ครูเพอรี่จับตัวเองได้นะคะเป็นกระแสอีกอย่างหนึ่งคือ TSW เราจะมีคนที่เขาไม่เข้าใจเนาะว่า TSW มันคืออะไรนะคะ แม่ครูสิตาเขาก็บอกเราตลอดเลยว่าใน TikTok เราอย่าไปอ่านนะเราอย่าไปเผลออ่านเรื่องราวที่เขาคอมเมนต์ลบๆมันจะมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบเราอยู่แล้วในนั้นนะคะแต่เราวันนี้เราไม่ต้องสนใจเรายืนหยัดแค่ว่าเราทำความดีเรายืนหยัดว่าเรามาออกมาเพื่อแบ่งปันช่วยเหลือผู้คนที่เขาอยากจะมีชีวิตที่ดีถูกต้องไหมถึงใครจะไม่เห็นด้วยถึงมันจะมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยคนที่เขาไม่เข้าใจมันมีอยู่แล้วเราไม่จำเป็นที่ต้องไปอธิบายและเราอย่าไปอ่านคอมเมนต์ลบๆ <laughs> นะคะครูบอดี้เองคือแบบว่าแม่ครูสิตาเขาก็บอกเราเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ครูก็เอ๊ะ แอบอ่านนิดนึง <laughs> ไม่เป็นไรมั้งอ่านนิดนึงอ่านนิดนึงอะไรเงี้ยผลปรากฏว่า คือมันมาอยู่ในโหมดสมองมันมาอยู่ในสมองเราไงเรากลับกลายเป็นว่าเรามาเครียดเรากลับกลายเป็นว่าเรามาเคืองเขาอะ ดังนั้นคือจับตัวเองให้ได้อย่าไปดูอย่าไปเสพเด็ดขาดนะจ๊ะและสิ่งต่อมาคือนะคะคุณไปสวดมนต์นั่งสมาธิทำจิตใจให้ตัวเองแบบว่า มันเย็นลงอะมันผ่อนคลายนะคะมันเย็นลงแล้วมันผ่อนคลายและบอกกับตัวเองพูดกับหน้ากระจกของตัวเองเลยว่าเฮ้ย ฉันไม่ใช่คนธรรมดา ฉันไม่ใช่คนธรรมดานี่หว่าครูพอลี่ใช้วิธีนี้นะคะ ฉันไม่ใช่คนธรรมดานี่หว่าเฮ้ยกูไม่ใช่ธรรมดานะ คือฉันช่วยเหลือผู้คนมาเยอะแยะมากมายเลยสิ่งที่คุณจะกระตุ้นให้พลังตัวเองกลับคืนมานะคะให้เรานั้นกลับเข้ามาสู่โหมดพลังบวกของเราเหมือนเดิมนะคะ คือคุณจะต้องบอกกับตัวเองหน้ากระจกว่าฉันไม่ใช่คนธรรมดานี่หว่าครูเพอรี่ใช้วิธีนี้นะคะ ว่าเอ้ยฉันไม่ใช่คนธรรมดานี่หว่าฉันช่วยเหลือผู้คนเยอะแยะมากมายทั้ง train ทีมทั้งช่วยงานทีมทั้งออกไปช่วยเหลือผู้คนที่ล่าสุดคือครูเพอรี่ไปช่วยน้องนะคะน้องคือน้องเขาบ่นเนาะน้องเขาบ่นว่าร้านของเขาขายไม่ค่อยดีแล้วครูเพอรี่ก็เอาน้ำหอมไปนะคะเอาน้ำหอมไปสาดที่ร้านเขาและทำพิธีให้เขา <laughs> ทำพิธีให้เขาขายดีผลปรากฏว่าน้องขายดีมากๆเสื้อผ้าจะหมดร้านแล้วเพียงแค่2 วันเท่านั้น อันนั้นมันทำให้ครูเพอรี่เอ้ยนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยกูเก่งนี่ว่าฉันก็สุดยอดนี่ว่าฉันไม่ใช่ธรรมดานะอย่าไปเผลอตกหลุมพรางของจักรวาลเด็ดขาดอันนั้นมันทำให้ครูเพอรี่มีกำลังใจขึ้นมานะคะมันทำให้ครูนั้นรู้สึกว่าเอ้ย ฉันก็ไม่ใช่ธรรมดานะฉันช่วยเหลือผู้คนเยอะแยะมากมายเลยดังนั้นคือฉันจะไปตกหลุมทำไมอ่ะแน่นอนที่สุดเราจะต้องวางใจและเชื่อใจในจักรวาลว่าจักรวาลส่งมาให้เราอย่างแน่นอนนะจ๊ะทุกคนค่ะ อย่างนั้นสังเกตตัวเองนะจ๊ะอย่าเผลอไปตกหลุมจักรวาลเด็ดขาดนะคะอย่าเผลอไปสงสัยลังเลสงสัยรอคอยคาดหวังคุณจงเชื่อใจและมั่นใจไปเลยว่าคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในคุณงามความดีของตัวคุณเชื่อมั่นใน การที่คุณเป็นคนดีถูกต้องไหมการที่คุณเป็นคนดีคุณช่วยเหลือผู้คนมาเยอะแยะมากมายหรือการที่คุณเป็นคนดีคุณคิดดีพูดดีทำดีและคุณไม่ได้ไปทำร้ายใครและคุณไม่ได้ไปให้ร้ายใครอยู่แล้วนั่นคือคุณเป็นคนดีแล้วนะคะ คุณก็เชื่อมั่นและมั่นใจไปเลยว่าจักรวาลจัดที่คุณอย่างแน่นอนในสิ่งที่คุณคาดหวังและรอคอยแต่อย่าไปคาดหวังคุณจงปล่อยวาง และมั่นใจไปเลยว่า yes yes จักรวาลจัดให้ฉันแน่นอนเพราะฉันไม่ใช่คนธรรมดาเพราะฉันเป็นคนเก่งฉันสุดยอดฉันยอดเยี่ยมตอกย้ำตัวเองไปเลยให้กำลังใจตัวเองให้พลังตัวเองนะคะต่อหน้ากระจกเลยมันจะทำให้เรานั้นคุยกับตัวเองได้นะคะเราจะต้องคุยกับจิตใต้สำนึกของเราและเรียกพลังของเรากลับคืนมานะจ๊ะทุกคนค่ะเป็นไงคะง่ายไหมคะง่ายๆสบายๆเลยเนาะดังนั้นนะจ๊ะสังเกตตัวเองสิ่งที่คุณนั้นจะจับสติ จะจับตัวเองได้คุณจะต้องมีสตินั่งสมาธิบ่อยๆนะคะทุกคนจ๋าหวังว่าหลายๆคนคงจะตื่นรู้นะคะวันนี้ครูพอลลี่มาสั้นๆนะคะหวังว่าทุกคนคงจะ get และตื่นรู้มากๆนะคะกับคลิปนี้ของครูพอลลี่ครูพอลลี่ให้จากใจจากประสบการณ์ของตัวเองเลยนะคะวันนี้ไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะ นั่งสมาธินะจ๊ะ Love you.